ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 661 นะครับ มีพระสวยๆ 26 รายการมานำเสนอกับพร้อมรายการของสะสม 1 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ แอดไลน์ตรงนี้นะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 661 ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับนี่ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ จัดจ้านดีนะครับ มีกระเทาะด้านบนนิดนึงนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ พระมีมวลสารครับ รายการที่ 1 รายการที่ 2 เป็นพระ เลี่ยมพลาสติกโบราณมานะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ แต่เป็นพิมพ์แปลกดีนะครับ รูปทรงแปลกตาดีสายนี้ผมว่าเป็นสาย หลวงปู่นาคนะ บอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เพราะว่า องค์เขาจะเคืองๆหน่อย แล้วก็พิมพ์ทรง เขาเป็นแบบนี้นะครับ คุณตานะครับ ฐานเป็นฐานม่วงนะครับ ข้างล่าง เป็นรายการที่ 2นะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ออกพระผงน้ำมันนิดนะครับ ฐานมีกระเทาะนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็ เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ อนุสรณ์100 ปีนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ เนื้อออกจากน้ำมันนิดๆนะครับ เป็นรายการที่ 3นะครับ รายการที่ 4 เป็นพระ ลูกเหมือนเนื้อผงนะครับ ลงบอลทองนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ นี่นะครับ หลังยันห้านะครับนี่ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ เป็นรายการที่ 4 รายการที่ 5 เป็นสมเด็จ สายลุงนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ดีนะครับ อันนี้เป็นท่านเจ้าคุณนอออกวัดศรีละขันธ์นะครับ ยันตาด้านหลังยันน้ำเต้าลึกๆเลยนะครับ เป็น พระดีราคาถูกนะครับ ทุกวันนี้นะครับ แต่ต่อไปผมว่าก็ เผื่อท่านใดชอบนะครับ พระสวยๆนะครับ มีอายุนะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 เป็นนางเนื้อดินนะครับ เป็นนางเนื้อดินสภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นนาง กำแพงเพชรนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์คล้ายๆเม็ดมะเข็ดนะครับ แต่เนื้อออกแดงนะครับ เป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่7เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญ3นะครับ หลังพปลนะครับหลังพปลนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับนี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่8มาในกรอบสเตนเลสนะครับเป็นพระคะแนนจิ๋วเลยนะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ เขาใส่กรอบมาอย่างนี้เลยนะเป็นคะแนนนะครับเป็นพระคะแนนจิ๋วเลย เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นตะกรุดกลุ่มนะครับแต่กรอบแตกนะครับเป็นตะกรุดกลุ่มนะครับมี ได้สีแบบนี้เป็นสายครูบาทางเหนือนะครับแต่จะเป็นครูบาอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่9นะครับตะกรุดกลุ่มนะครับ มีครูบาสร้อยมีครูบาวางโอเยอะไปหมดนะครับอันนี้ผมไม่รู้แน่นะครับ เป็นตะกรุดกลุ่มนะครับรายการที่9รายการที่10เป็นภาพปิดตาเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายท้ายย่านนะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบแน่นะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์จิ๋วนะครับ พิมพ์จิ๋วนะครับเป็นเนื้อออกชมพูลงบอลทองนะครับด้านหลังฝังตะกรุด1ดอกหลังยัน5นะครับ นี่นะครับ ขุนแผน พิมพ์เล็กนะครับรายการที่11รายการที่12เป็นพระเนื้อผงผสมใบลานนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านดีนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นเนื้อพลาสติกนะครับเป็นเนื้อคล้ายๆพลาสติกแต่รูปทรงแบบนี้คือ โอภาสีนะครับ โอภาสีนะครับ หลังยันฮิตเลอร์นะครับ เป็นพลาสติกนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับเขามีสร้างไว้เหมือนกันนะครับแต่ปีอะไรนี้ผมจำไม่ได้นะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับเป็นรายการที่14นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นเหรียญปั๊มสภาพผ่านการใช้แบบนี้นะครับเป็นพระพุทธนะครับ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อบัวงามนะครับปี 2500 นะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลังยันแบบนี้นะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่16นะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับ รายการที่17เป็นเหรียญหล่อนะครับ มียันข้างๆแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่นะครับบางๆเลยนะครับเหรียญค่อนข้างมีอายุนะครับแต่เป็นเหรียญหล่อที่ไหนไม่ทราบนะครับ รายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ อันนี้เป็นหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับตะไบก้นนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เป็นผ้าหล่อนะครับอันนี้เป็นผ้าหล่อนะครับนี่ รายการที่18นะครับ รายการที่19ก็เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อนั่งแบบนี้เป็นสายสุโขทัยนะครับดูทรงพิมพ์ทรงคล้ายหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับ แต่เป็นรุ่นไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับแต่เป็นพระทางสุโขทัยนะครับหน้าก็จะคล้ายๆหลวงพ่อเงินนะครับ แต่นี่ เป็นหลวงพ่อเอมนะครับพอนั่งจับเข่าสองข้างนะครับนี่รายการที่19นะครับ รายการที่20ก็เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะ ผสมนะครับผมดูว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบชนแดนนะครับเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเหลืองอมเขียวมีคราบแดงตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่21นะครับ รายการที่22เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนแต่มีแหว่งด้านล่างนะครับแต่ดูว่าเป็นแหว่งเดิมนะครับเพราะว่านี่มันมีความเก่านะครับเหมือนกับว่าเขาแหว่งมานาน แหว่งในกุนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ ก็ได้ตาม สภาพเลยนะครับ แต่เนื้อหาจัดดีนะครับเป็นรายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นล็อกเก็ตนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นล็อกเก็ตพระบรมธาตุนะครับ เป็นพระ ล็อกเก็ตบรมสารีริกธาตุนะครับแต่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ทราบออกที่ไหนนะครับหลังยันก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นรายการที่23นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ24 25 26รายการละ300บาทนะครับ มีเก็บปลายทางเหมือนกันนะครับนี่เป็นรายการที่24นะครับเป็นตะกรุดนะครับ มีจานนะครับมี ดูแล้วเป็นจานในนะครับเป็นจานในแล้วมีเชือกสีเหลืองแบบนี้นะครับความยาวของตะกรุดนะครับอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับ4นิ้วม้วนอยู่ที่ประมาณ3รอบครึ่งถึง4รอบนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่ มีจานทั้งดอกเลยนะครับ ไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับ เป็นทองแดงนะครับ ม้วน3รอบครึ่งคลิปนะครับ คลิปปลายนะครับ3รอบครึ่งถึง4รอบนะครับ ยาว4นิ้วนะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรายการที่24รายการที่25ก็300บาทนะครับเป็นพระร่วงอุ้มบาทยืนเนื้อดินแบบนี้องค์ค่อนข้างจะ สูงนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดจ้านมากเลยนะครับพระองค์นี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับส่วนสูงอยู่ที่4นิ้วเลยนะครับ เป็นอุ้มบาทเนื้อค่อนข้างจะ จัดจ้านนะครับเป็นพระกุแน่แต่เป็นกุไหน ไม่ทราบนะครับต้องให้คนไลค์เดาผมว่าเป็นทางสุโขทัยนะครับ300บาทนะครับรายการที่25รายการที่26เป็นล็อกเก็ตนะครับฤาษีลิงดำนะครับฝังพลอยนะครับเลี่ยมพลาสติกวินเทจมาแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ล็อกเก็ตฤาษีลิงดำนะครับ ไม่ใช่ล็อกเก็ตนะครับเป็นเข็มกลัดนะถ้าผมจำได้นี่ก็เป็นเข็มกลัดนะครับ เข็มกลัดฤาษีลิงดำนะครับรายการที่26 300บาทนะครับครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200บาท24 25 26องค์ละ300บาทส่งฟรีทั้งหมดนะครับนี่เป็นรายการของสะสมนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นนาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาทรงหุ่นยนต์นะครับนี่ มือนี่ขยับได้นะครับมีห่วงข้างบนนะครับห้อยได้นะครับนี่ รูปทรงเป็นหุ่นยนต์นะครับเดินนะครับตอนนี้ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเป๊ะๆนะครับผมไลฟ์ไว้ตอนคืนเพื่อไปปล่อยตอนเช้านะครับ นี่ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นงานของสะสมนะครับ เป็นงานเก่านะครับเป็นงานเก่าไม่ค่อยได้พบเจอนะครับนาฬิกาหุ่นยนต์ขนาดห้อยคอนะครับ เป็นแฟชั่นได้นะครับเนื้อเป็นโลหะนะครับแต่น่าจะเป็น หล่อนะครับ เป็นหล่อนะครับเป็นสแตนเลสหล่อหรือว่าเป็นเหล็กหล่อสักอย่างนะครับนี่เป็นโลหะนะครับ เดินตรงนะครับใส่ฐานนะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับ26รายการอันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ